ต่อมาเป็นข้อ 14 นะคะ ข้อ 14 เขาให้คำนวณมวลโมเลกุลนะคะ ซึ่งมวลโมเลกุลเราเรียนกันไปแล้วว่า มวลโมเลกุลเนี่ยมันมีหน่วยนะ หน่วยของมวลโมเลกุลคือหน่วยกรัมต่อโมลนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยโจทย์ต้องการให้นักเรียนคำนวณกรัมต่อโมล แล้วก็เราไปดูข้อมูลว่าโจทย์ให้อะไรมาบ้างนะคะ ข้อนี้โจทย์ให้ข้อมูลมาว่าแก๊สชนิดเนี้ยมันมีมวลเท่ากับ 0.74 กรัม แล้วก็มีปริมาตร 340 มิลลิลิตรที่ STP นะคะ นักเรียนจะสังเกตว่าถ้าโจทย์พูดถึงแก๊สชนิดหนึ่ง แปลว่าเขาไม่รู้ว่ามันคือแก๊สชนิดไหน เขาจะให้นักเรียนคำนวณหามวลโมเลกุลเสมอนะคะ อันนี้เป็นทริคไว้สำหรับการที่นักเรียนจะเอาไปดูในข้ออื่นๆ ในโจทย์เรื่องอื่นๆเนาะ แก๊สชนิดหนึ่ง หามวลโมเลกุลไม่ได้ แต่ถ้าเขาบอกสูตรมาว่า แก๊สออกซิเจน แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ แก๊สอะเซทิลีนเมื่อกี้นะคะ นักเรียนก็จะสามารถหาได้นะคะ หามวลโมเลกุลของสารได้ ถ้าเรารู้สูตรโมเลกุล ถ้าเราไม่รู้สูตรโมเลกุลเขาจะเขียนว่าแก๊สชนิดหนึ่ง แปลว่าเราหามวลโมเลกุลไม่ได้ เราก็ต้องไปคำนวณหามานะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้นักเรียนจ๋า โจทย์ต้องการถามหาหน่วยเป็นกรัมต่อโมล โจทย์ให้อะไรมา 1 หนูดูก่อน โจทย์ให้มวลมานะคะ และโจทย์ให้ปริมาตรมา ดังนั้นจำได้ไหมครูบอกว่า ถ้าสมมติโจทย์ให้กรัมกับปริมาตรมา ให้มวลกับปริมาตรมา แล้วเราอยากหาหน่วยกรัมต่อโมล หรืออยากหามวลโมเลกุล ให้เราเอามวลมาส่วนด้วยปริมาตรนะคะ เริ่มต้นจะเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นเริ่มต้นเราจะมีมวลส่วนด้วยปริมาตร ก็คือหน่วยกรัมส่วนด้วยมิลลิลิตร ก็คือลูกบาศก์เซนติเมตรที่ STP เพราะฉะนั้นเราต้องการเปลี่ยนกรัมต่อลูกบาศก์เซนให้เป็นกรัมต่อโมลถูกไหม 1 นักเรียนเขียนสิ่งที่โจทย์ให้ 2 เอาสิ่งที่โจทย์ให้ไปเทียบกับโมล เพราะฉะนั้นเห็นไหมกรัมข้างบนไม่เปลี่ยนไม่ต้องสนใจ แปลว่านักเรียนต้องเปลี่ยนหน่วยเฉพาะด้านล่างเท่านั้นนะคะ 1 เปลี่ยนเอาสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ไปเทียบกับ 1 โมลถูกไหมลูก แปลว่าหนูจะเปลี่ยนตรงนี้เป็น 1 โมล ข้างบนเป็นกรัมไม่ต้องสนใจไม่ได้เปลี่ยนนะคะ แปลว่าอ้าวได้กรัมต่อโมลแล้วนะคะ ได้กรัมต่อโมลคือหน่วยของมวลโมเลกุลพอดี นักเรียนก็คิดได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็จะได้ว่ามี 0.74 กรัมของแก๊ส X ไม่รู้ว่าแก๊สชนิดไหนก็ใส่เป็นแก๊ส X แก๊ส Y แก๊ส Z แก๊ส A แก๊ส B ได้หมดนะคะ แล้วก็มีปริมาตรโจทย์ให้มาข้อนี้คือ 340 340 ลูกบาศก์เซนที่ STP นะคะ เขียนไป ถ้าโจทย์ให้มา 2 อัน แล้วอยากถามหามวลโมเลกุล นักเรียนเอากรัมส่วนปริมาตร เอามวลส่วนปริมาตรเสมอนะคะ จากนั้นเราก็จะเปลี่ยนหน่วยลูกบาศก์เซน ถูกไหมลูก ให้เป็นโมล โดยที่กรัมข้างบนไม่เปลี่ยน เพราะฉะนั้นหนูไม่ต้องสนใจนะคะ เราอยากเปลี่ยนหน่วยลูกบาศก์เซน เวลาที่น้องเรียนใส่วงเล็บนักเรียนเปลี่ยนทีละหน่วยนะ เราอยากเปลี่ยนลูกบาศก์เซนให้เป็นโมล ซึ่งลูกบาศก์เซนมันอยู่ข้างล่าง เราต้องการตัดลูกบาศก์เซนถูกไหม แปลว่าหนูต้องเอาไว้บรรทัดตรงข้าม ดังนั้นข้อนี้ ลูกบาศก์เซนมันจะขึ้นไปอยู่ข้างบนนะคะ แล้วเราอยากเปลี่ยนให้มันเป็นโมล เราก็เอามาไว้ข้างล่างนะคะ ตรงนี้ใส่ x ไปเลยก็ได้ จะรู้ว่าอ๋อ เพราะฉะนั้นแก๊สใดๆก็ตามลูก 1 โมลมันจะมีปริมาตร 22400 ลูกบาศก์เซนที่ STP เสมอ เราก็จะตัดได้เป็นลูกบาศก์เซนกับลูกบาศก์เซนตัดกันนะคะ ก็จะเหลือเป็น 0.74 กรัมนะคะ เหลือ 22400 ตรงนี้ตัดออกไปแล้วนะคะ ข้างล่างเหลือ 340 ตรงนี้ตัด 1 ไม่เขียนเหลือโมลที่ไม่โดนตัด เห็นไหม นักเรียนก็จะได้ข้อมูลที่เหลืออยู่ เราก็เอามาเขียนเลยนะคะ ข้อมูลที่เหลือเขียนตัวเลขก่อนนะคะ 0.74 นะคะ คูณด้วย 22400 หน่วยที่ได้เหลือเป็นกรัมนะคะ ข้างบนเหลือหน่วย ข้างล่างนะคะ ก็จะเหลือ 340 นะคะ แล้วก็จะเหลือหน่วยเป็นโมลออกมา เพราะฉะนั้นหน่วยของกรัมต่อโมลตรงเนี้ย มันคือหน่วยของมวลโมเลกุลพอดี นักเรียนคิดเลขออกมา นักเรียนตอบได้เลยนะคะว่ามันมีมวลโมเลกุลเท่าไหร่นะคะ 0.74 คูณ 22400 แล้วหารด้วย 340 นักเรียนก็จะได้คำตอบออกมาเท่ากับ 48.75 ก็แปลว่าแก๊สนี้มันก็จะมีมวลโมเลกุลเท่ากับ 48.75 กรัมต่อโมล ทำไมมันถึงมีหน่วยเป็นกรัมต่อโมล เพราะเราบอกว่าอะไรอะมวลโมเลกุลของสาร 1 โมล ถูกไหม 1 โมลมันจะมีมวลเท่ากับมวลโมเลกุลพอดี เพราะฉะนั้นหน่วยของมวลโมเลกุลก็เลยเป็นหน่วยกรัมต่อโมล เพราะ 1 โมลมีกี่กรัมก็ว่ากันไปนะคะ